อีกหนึ่งบทความของอาจารย์เดชานฤนาถเขียนเรื่องพลังงานของบ้านเรา โรดแมปของการเขมือบพลังงานของแผ่นดินของเราเมื่อกลุ่มทุนจากรัฐบาลไทยกับผู้ถือหุ้นพลังงานคือหน่อเนื้อกลุ่มก้อนเดียวกันผลประโยชน์ทุกอย่างก็เป็นของกลุ่มคนพวกนี้ทั้งหมดที่ยังอยู่ในทุกรัฐบาลทั้งในอดีตและปัจจุบันส่วนประชาชนและประเทศชาติแม้แต่เศษสตังค์ก็ไม่เคยตกมาถึงประชาชนและเงินรายได้เข้าคลังก็หาไม่เจอใครอยากจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอะไรแต่รัฐมนตรีกระทรวงพลังงานต้องมาจากกลุ่มทุนผู้ถือหุ้นพลังงานเท่านั้นและใครมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ต้องสนองผลประโยชน์ให้กลุ่มทุนผู้ถือหุ้นพลังงานทั้งหมดด้วยเช่นกันรายชื่อผู้ถือหุ้นพลังงานทั้งหมดที่ทักษิณสับขาหลอกว่าจะเปิดให้ประชาชนทั้งประเทศเข้ามาถือหุ้นแต่แค่เพียงไม่ถึงนาทีปรากฏว่าหุ้นเต็มอย่างชนิดตดยังไม่หายเหม็นและรายชื่อผู้ถือหุ้นทั้งหมดก็ถูกปิดสนิทในกองทุนที่เรียกกันว่าวายุภักษ์ที่ตอนนั้นทุกคนก็ค้นหากันแทบตาเหลือกเพื่อส่งข้อมูลให้นางคนหนึ่งที่อ้างตัวตนว่าเป็นตัวแทนภาคประชาชนนั่นคือมหกรรมกลืนกินพลังงานน้ำมันและแหล่งก๊าซของไทยอย่างหน้าด้านที่สุดของกลุ่มทุนลูกหลานสีจิ้นผิงที่ไม่มีฝรั่งสักตัวได้เข้ามาถือหุ้นพวกนี้เลยโดยใช้กฎหมายห้ามฝรั่งคนต่างชาติเข้ามาถือหุ้นพลังงานไทยไม่ใช่ว่าเราชอบเชฟรอนอเมริกาตอนนั้นหลายคนที่ออกมาต่อสู้ก็มุ่งเป้าโจมตีบริษัทที่ได้สัมปทานจากสหรัฐอเมริกาว่าฉ้อโกงและได้สัญญาสัมปทานที่เอาเปรียบคนในชาติแต่เมื่อใบแจ้งการส่งรายงานจริงจำนวนการสูบน้ำมันและก๊าซของเชฟรอนที่ส่งให้กับกระทรวงพลังงานมันหลุดรั่วออกมาเว็บไซต์กระทรวงพลังงานก็รีบปิดทันทีเหตุผลก็เพราะจำนวนรายงานของเชฟรอนมันไม่ตรงกับตัวเลขของผู้ถือหุ้นพลังงานกระทรวงพลังงานและกระทรวงการคลังที่ไปตกแต่งตัวเลขให้ปรับลดลงอย่างน่าเกลียดตอนนั้นหลายคนก็เข้าใจว่าบริษัทฝรั่งมันโกงหาว่าไม่ต้องเสียภาษีหาว่าให้ตัวเลขเท็จแต่ตัวเลขเท็จทั้งหมดก็ล้วนมาจากรัฐบาลกับผู้ถือหุ้นพลังงานทั้งนั้นคนต่อสู้ก็พยายามค้นหา จนไปเจอแหล่งฟอกเงินของผู้ถือหุ้นพลังงานที่พยายามจะไม่นำเข้าคลังแต่ทั้งหมดที่ทำคือจะเอาเงินเข้ากระเป๋าของพวกเขาตอนนั้นจึงเริ่มค้นพบบริษัทนอมินีทั้งของอดีตนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างๆรวมไปถึงกลุ่มนอมินีลูกหลานจีนที่ชวนกันไปกินหูฉลามบ่อยๆที่เมืองจีนการต่อสู้ของประชาชนมาถึงจุดพีคที่สุดเมื่อทั้งรัฐบาลและกลุ่มผู้ถือหุ้นพลังงานกำลังเข้าตาจนจากหลักฐานหมัดเด็ดที่มาจากหลายที่ที่รัฐบาลและกลุ่มผู้ถือหุ้นพลังงานไม่สามารถตอบคำถามของประชาชนได้เงินขายน้ำมันกับก๊าซหายไปไหนทำไมกองทุนสำรองถึงไม่มีหรือไม่เอาออกมาใช้ตอนที่ราคาน้ำมันกับก๊าซแพงประชาชนก็จะได้คำตอบจากคนพวกนี้ว่าก็ขอแถไปเรื่อยๆเพราะตอบไม่ได้คิดเกมโกหกไม่ทันมาถึงจุดพีคที่สุดก็คืออายุการสัมปทานของเชฟรอนใกล้จะหมดลงในอีกหกปีและคสช.ได้เข้ามายึดอำนาจพอดีในตอนนั้นประชาชนที่ออกมาต่อสู้ก็เลือกและลงมติว่าขอให้ภาคประชาชนเป็นผู้เข้าไปร่วมร่างกฎหมายสัมปทานปิโตรเลียมใหม่ที่ให้เกิดความเป็นธรรมและมีประโยชน์สูงสุดต่อคนในชาติตอนนั้นดูเหมือนรัฐบาลทหารจะขานรับข้อเรียกร้องของประชาชนและเตรียมให้ตัวแทนภาคประชาชนเข้ามาช่วยดูข้อสัญญาของสัมปทานที่จะร่างขึ้นมาใหม่แต่จู่ๆก็เกิดฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมากลางหัวของประชาชนที่ออกมาต่อสู้เรื่องพลังงานกันทุกคนเพราะมีนางหนึ่งที่มีผู้คนหลงติดตามกันเยอะก็ไปอ้างตัวตนและกลุ่มก้อนของคนบางคนว่าเป็นตัวแทนภาคประชาชนจะขอเข้าไปจัดการเรื่องพลังงานแทนประชาชนทั้งหมดและหนังภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จบลงแบบน่าสะอิดสะเอียนนอกจากนางจะไม่สนใจในภาคประชาชนช่วยกันร่างกฎหมายสัมปทานพลังงานขึ้นมาใหม่แต่ยังขอโควต้าให้คนของพวกตนไปเป็นนักการเมืองในคณะของคสช.และยังพูดถึงผลประโยชน์ตามมโนคิดของตนเองล้วนๆว่ารัฐบาลควรทำแบบนั้นแบบนี้แบ่งตามนี้แบ่งตามนั้นโดยไม่สนใจให้ภาคประชาชนเข้ามาร่วมกันร่างกฎหมายสัมปทานขึ้นมาใหม่อีกครั้งนับตั้งแต่นั้นมาประชาชนแนวร่วมต่อสู้ก็พากันหนีไปกันหมดเพราะโอกาสมีครั้งเดียวได้จบสิ้นลงเรียบร้อยแล้วและรัฐบาลในตอนนั้นก็ไม่ได้ให้ค่าราคาของคนที่อ้างเป็นตัวแทนภาคประชาชนอีกต่อไป และนับจากนั้นมาปตท.ของรัฐก็ตกเป็นทรัพย์สมบัติของกลุ่มผู้ถือหุ้นทั้งหมดอย่างสมบูรณ์จากการเปิดบริษัทนอมินีคอยรับผลประโยชน์จากพลังงานไทยไปเต็มๆและหลังจากนั้นคล้อยหลังมาไม่นานการไฟฟ้าก็กลายเป็นของเอกชนไปแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมยังได้เขื่อนผลิตไฟฟ้าไปฟรีๆทั้งหมดจากกลุ่มทุนหน้าเดิมๆผลิตไฟฟ้ามาเกินจำนวนมากในแต่ละเดือนคนไทยทุกคนต้องช่วยกันรับผิดชอบทั้งหมดคำถามคือเชฟรอนอเมริกาผิดตรงไหนในเมื่อเขาจ่ายค่าสัมปทานตามจำนวนที่สูบน้ำมันกับก๊าซขึ้นมาทั้งหมดควรไปหาคำตอบจากผู้ถือหุ้นปตท.เอาเองว่าน้ำมันกับก๊าซมากมายที่ทำตัวเลขตกหล่นจนน่าเกลียดนั้นแอบเอาไปขายใครหาเงินใส่กระเป๋าของพวกตนเองไม่ให้น้ำมันกับก๊าซในชาติของตนเองแพงได้อย่างไรเขาขุดขึ้นมาเยอะแต่รัฐกับพวกพ้องบอกว่าขุดได้น้อยบริษัทฝรั่งที่ไหนจะกล้ามาฉ้อโกงรัฐบาลไทยได้มีแต่คนของเราและพวกกลุ่มธุรกิจจีนทั้งนั้นที่ฉ้อโกงคนในชาติของเราเองข้อเสียของบริษัทของสหรัฐอเมริกาที่มาเอาเปรียบพลังงานคนในไทยมาห้าข้อยังตอบกันไม่ได้เลยสหรัฐมีฐานทัพเรือขนาดใหญ่ถึงเจ็ดแห่งที่กระจายอยู่ในทั่วโลกมานานยังไม่เห็นว่าสหรัฐอเมริกาจะไปยึดเอาเขตพิพาททางทะเลกับใครสักประเทศและไม่เห็นส่งเจ้าสัวฝรั่งมาแทรกแซงการเมืองไทยสักคนเห็นมีแต่ลูกหลานสีจิ้นผิงเท่านั้นอยู่เต็มรัฐสภาที่พร้อมจะขายชาติของตนเองให้จีนในทุกวันนี้และจีนก็ประกาศจะเอาพื้นที่ทางทะเลทั้งหมดเป็นของตนเองอย่างเปิดเผยและมีแผนที่จะกลืนกินสยามประเทศให้เป็นมณฑลหนึ่งของจีนอีกอย่างหน้ามืดตามัวเชียร์กันไปพร้อมพวก ไอ โอ จีนได้อีกความสัมพันธ์ทางการทูตของไทยกับสหรัฐอเมริกามาวันนี้จนจะเข้าครบหนึ่งร้อยปีห่างจากจีนเป็นเท่าตัวที่ไทยเพิ่งมาทำสัมพันธ์ไมตรีกับจีนในยุคของเจ้าสัวนักธุรกิจจีนเจริญรุ่งเรืองแบบผิดปกตินี่ละถ้าสหรัฐอเมริกาอยากจะฮุบแผ่นดินไทยจริงๆเขาคงทำไปตั้งนานแล้วสมัยรัฐบาลไทยยังเป็นลิงเป็นค่างอยู่เลยมาวันนี้เชฟรอนอเมริกาได้หมดสัญญาสัมปทานไปแล้วและไม่ต่อสัญญาสัมปทานในหลายจุดเหตุผลเพราะกลุ่มผู้ถือหุ้นขอค่าส่วนแบ่งเพิ่มขึ้นและที่สำคัญราคาน้ำมันในทั่วโลกก็ตกหวบหวบลงประเทศอื่นๆขายน้ำมันถูกมีแต่ประเทศไทยกับลาวที่ปตท.ขายน้ำมันกับก๊าซแพงแบบเสมอต้นเสมอปลายจีนมีประชากรราว ห หนึ่งพันสามร้อย ล้านคน ต้องแสวงหาน้ำมันกับก๊าซจำนวนมาก และพลังงานสำรองแทบไม่พอ เพราะคนจีนแผ่นดินใหญ่ขยันออกลูกออกหลานกันมาก ยิ่งกว่าปลวก ตลอดระยะเวลาแค่ สามสิบ ปีที่ผ่านมา ประชากรเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าของประเทศ ในขณะที่สหรัฐอเมริกามีพลังงานสำรองมากที่สุดในโลก และเป้าหมายของสหรัฐในการแสวงหาพลังงานก็คือกลุ่มประเทศอาหรับ ไม่ใช่ประเทศไทยและอาเซียน และอีกไม่นาน การค้นพบพลังงานไฟฟ้าในรูปแบบใหม่ในอนาคตอันใกล้จะเข้ามาทดแทนน้ำมันกับก๊าซ นั่นจึงไม่มีเหตุอันใดที่ประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาจะมุ่งมาสูบหาน้ำมันอีกต่อไป ประเด็นที่เอาสหรัฐอเมริกามาพัวพันกับพลังงานของไทย และการมาพัวพันการล้มล้างสถาบันนั้น ล้วนเป็นความคิดของเจ๊กทั้งสิ้น ที่อยากให้คนไทยทะเลาะกับสหรัฐอเมริกา และเลือกให้ไทยอยู่ข้างจีน เหมือนไทยเป็นมณฑลหนึ่งของจีน บาดแผลของผู้ที่เคยต่อสู้เรื่องพลังงาน เขาซาบซึ้งดีมาตลอด เพราะมันเป็นการต่อสู้เพื่อผลประโยชน์ของพวกพ้องตนเองทั้งสิ้นที่ไม่ใช่ต่อสู้เพื่อคนในสยามประเทศสักอย่างเลย ในขณะที่พวกคุณที่ลุกออกไปต่อสู้กันเย้ยวๆอยู่นั้น ลูกหลานของสีจิ้นผิงก็แอบเข้าไปกลมกลืนกับพวกคุณอยู่ตลอดเวลาเสมอ และก็ต้องจบลงด้วยผลประโยชน์และอุดมการณ์ที่ไม่ตรงกันอยู่เสมอ หากคุณสังเกตสิ่งนี้ได้ดี คุณจะค้นพบเจอกับมันทุกครั้ง เวลาที่คุณออกไปต่อสู้ เรียกร้องต่อรัฐบาล มีสติอยู่ในปัจจุบันดีที่สุด นี่คือพลังงานเงียบที่มีจำนวนมากที่สุดในประเทศที่เขาไม่อยากออกไปเป็นเหยื่อและผลประโยชน์ของใคร